โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ก็จริงๆแล้วอ่ะกิ๊กจะต้องแจ้งก่อนว่าคอร์สของเราอ่ะ ไม่ได้เน้นเรื่องการสอนใช้ Notion นะคะ แต่ว่าสิ่งที่กิ๊กจะสอนทุกคนเป็นหลักในวันนี้ก็คือการปรับ mindset เรื่องของการจัดการข้อมูลแล้วก็จัดการเวลาทั้งหมด ซึ่ง Notion เนี่ยจะเปรียบเสมือนตัวช่วยตัวช่วยหนึ่งเท่านั้นที่จะเอามา support ในการจัดการระบบทุกสิ่งทุกอย่างที่กิ๊กกำลังจะสอนในคลาสนะคะ ถ้าใครที่คาดหวังว่าสิ่งที่กิ๊กจะสอนในวันนี้ทั้งหมดจะเป็นการสอนใช้ Notion จ๋าๆเนี่ย อันเนี้ยไม่ใช่แน่นอนกิ๊กต้องแจ้งตรงนี้ก่อนเนาะแล้วก็ถ้าใครอยากรู้เรื่อง Notion แบบละเอียดลึกๆ YouTube มีสอนแบบเยอะมากลึกมากจริงๆค่ะทุกคน แต่ว่ากิ๊กก็จะมีสอนให้เท่าที่กิ๊กใช้ในระบบการจัดการข้อมูลและการจัดการเวลาของกิ๊กเนาะจริงๆแล้วอ่ะคอร์สเนี้ยกิ๊กจะบอกว่าไม่น่าจะมีใครสอนเรื่องของการจัดการเวลาเป็นเรื่องเป็นราวในประเทศไทยน่าจะมีกิ๊กคนเดียวและคนแรก เพราะถ้ามันมีอ่ะกิ๊กก็คงไปเรียนมาแล้วทุกคนเดี๋ยวกิ๊กจะเอาหนังสือให้ทุกคนดูนะคะว่ากิ๊กใช้หนังสืออะไรเป็น ref ในการสอนวันนี้บ้างเนาะ ก็จะมีกองนี้นะคะเห็นไหมกล้อง ไม่เห็น แสงมันเยอะเนี่ยทุกคนทั้งหมดประมาณ14เล่ม14เล่มในการที่แบบว่ากิ๊กใช้ฝึกฝนเรื่องของการจัดการข้อมูลแล้วก็จัดการเวลาทั้งหมดนะคะนี่เล่มนี้ก็คือคนที่ทำอะไรก็สำเร็จทำอะไรอันนี้จะสอนเรื่องการ set goal การวางเป้าหมายการตั้งเป้าหมายและการที่จะทำยังไงให้ไปถึงเป้าหมายนะคะแล้วก็จะมีเล่มนี้ Eat That Frog แล้วก็จะมีอันนี้ Pomodoro เนี่ยกิ๊กก็ไปเรียนกับอาจารย์โอมมาคือมันดีเลยแหละแต่สำหรับกิ๊กคือเหมือนมันยังเป็นแบบเรื่องเล็กๆในเรื่องของ time management อะคือจักรวาลในการจัดการเวลาสำหรับกิ๊กมันใหญ่กว่านั้นมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะกิ๊กก็ไปเรียนมาซึ่ง Pomodoro อ่ะอาจารย์โอมเป็นคนเอา license ในการสอนจากคุณฟรานเซสโกเข้ามาในประเทศไทยเนาะกิ๊กก็ไปเรียนกับเขามาแล้วนะคะแล้วก็ที่กิ๊กบอกนะคะก็คือ Second Brain Second Brain หลักๆก็จะเป็นของเล่มนี้เผื่อใครอยากจะไปเพิ่ม ก็คือจะมีเรื่องของ Building a Second Brain นะคะแล้วก็มีอันนี้ก็คือ The Parameter แล้วก็มี The Compound Effect แล้วก็มี Principle อันนี้ เดี๋ยวกิ๊กจะส่งเล็บทั้งหมดให้ดูในไลน์ด้วยเผื่อใครที่แบบอยากจะไปซื้อมาอ่านเพิ่ม <laughs> แบบแต่ในแต่ละสไลด์กิ๊กจะบอกว่ากิ๊กเอา ref มาจากหนังสือเล่มไหนแล้วถ้าใครสนใจก็ไปซื้อเพิ่มได้นะคะแล้วก็อันนี้เป็น Bullet Journal เนาะ Bullet Journal อ่ะกิ๊กจะบอกว่ามันเป็น stage ในการฝึกจัดการข้อมูลและจัดการเวลาเลเวลแบบเล็กๆแรกๆเลยตั้งแต่สมัยกิ๊กใช้ Good Note อ่ะเขียนมือผ่าน iPad นะคะก็คือกิ๊กใช้คอนเซ็ปต์ Bullet Journal แต่พอโตขึ้นอ่ะเรามีการปรับปรุงเรื่องการจัดการข้อมูลและการจัดการเวลาไปเรื่อยๆอะค่ะคือต้องบอกว่ากิ๊กใช้ระยะเวลาฝึกฝนเรื่องเนี้ยค่อนข้างนานแล้วกิ๊กเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะหมกมุ่นกับเรื่องของการจัดการเวลามากเหมือนเราเป็นนักวิ่งที่อยากจะทำเวลาให้มันดีขึ้นเรื่อยๆอะทุกคนกิ๊กก็เลย turn ตัวเองจากเขียนผ่าน Good Note Bullet Journal อะมาใช้ระบบ Second Brain เป็น Notion ซึ่งเดี๋ยวกิ๊กจะสอนในสไลด์ถัดๆไปนะคะ แล้วก็อันนี้คือ The Power of When คอนเซ็ปต์ของหนังสือเล่มนี้คือเขาพยายามจะบอกเราว่าเราทุกคนน่ะ สามารถใช้เวลาได้ดีในช่วงเวลาแตกต่างกัน เหมือนกับว่าบางคนน่ะใช้เวลาโฟกัสได้ดีในช่วงเช้า บางคนช่วงเช้าแบบไม่ไหวเลยไม่มีสมาธิทำงานแบบ deep work ไม่ได้ต้องทำตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยเล่มเนี้ยจะบอกว่าเราเป็นคนประเภทไหนนะคะ แล้วก็อันนี้หนามาก Getting Things Done เป็นคอนเซ็ปต์ที่กิ๊กเอามาสอนในคลาสเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีพลังพลิกชีวิตของกิจวัตรยามเย็น แล้วล่าสุดก็มีเล่มนี้ด้วยที่เพิ่งออกมานะคะ หยุดชีวิตวุ่นวายด้วย Notion ก็เดี๋ยวกิ๊กจะสอนทั้งหมดในคลาสนี้นะคะ แต่ไม่ได้สอนตั้งแต่หน้าแรกยันหน้าสุดท้ายของหนังสือทุกเล่มนะทุกคนไม่งั้น ใช้เวลา 3 ปีก็ไม่จบ แต่ว่า เอาเป็นว่ากิ๊กจะสอนในสิ่งที่กิ๊กใช้แล้วกิ๊กรู้สึกว่ามัน work อะไรอย่างเงี้ยละค่ะแล้วกันเนาะ โอเค ถัดมาอ่ะเดี๋ยวขอแนะนำตัวกันก่อนเดี๋ยวหลายๆคนอาจจะงงว่ากิ๊กเป็นใครมาจากไหนนะคะ ก็ชื่อกิ๊กนะคะ เรียกกิ๊กได้เลยเนาะไม่ต้องเรียกครูไม่ต้องเรียกโค้ช ไม่ต้องเรียกอาจารย์นะสามารถเรียกกิ๊กหรือเรียกคุณกิ๊กก็ได้นะคะ ก็ตอนนี้ทำงานธุรกิจส่วนตัวของที่บ้านนะคะ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท The Driver ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็เรามีสถานตรวจสภาพรถ 10 สาขา แล้วก็ทำโรงเรียนสอนขับรถ แล้วล่าสุดเมื่อประมาณปี 2 ปีที่แล้ว กิ๊กก็เพิ่งสอบขอใบอนุญาตเปิดโบรกเกอร์ประกันวินาศภัยได้นะคะ ก็คือทำธุรกิจเกี่ยวกับ รถอะไรพวกเนี้ยทั้งหมดตลอโรงเรียนสอนขับรถ แล้วก็เป็น content creator แบบพาร์ทไทม์ด้วย บางคนอาจจะเห็น แต่บางคนก็อาจจะไม่เคยเห็นนะคะ ก็คือมีทั้งช่องทาง TikTok IG แล้วก็ YouTube ตอนนี้กิ๊กเพิ่งทำได้ประมาณ 3-4 เดือน เหมือนพอมันเริ่มว่างขึ้น หรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็อยากจะทำคอนเทนต์ ก็ตอนนี้ทำมาได้ประมาณสัก 4 เดือน มีผู้ติดตามทุกช่องทางรวมกันประมาณ 20,000 กว่าคนนะคะ ก็ค่อยๆทำไป เน้นออร์แกนิก แล้วก็เป็นงานหลักอย่างหนึ่งก็คือเป็นคุณแม่ที่มีลูกสาว 1 คน จริงๆก่อนหน้านี้กิ๊กไม่ใช่สภาพนี้เลยนะคะทุกคน เมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วก่อนที่กิ๊กจะรู้จักเรื่องของ Second Brain และการจัดการเวลา กิ๊กน้ำหนัก 72 น้ำหนักพุ่งหลังคลอดอะพุ่งไปถึง 20 โลเลย หลังจากที่กิ๊กได้มาเรียนรู้ของแบบได้กลับมาดูแลตัวเองอะเอาง่ายๆแบบมาเรียนรู้เรื่องของการจัดการเวลาหรืออะไรก็ตามอะ กิ๊กก็ได้มีการแบบลงตารางการออกกำลังกายเป็น routine เนาะกิ๊กออกกำลังกายสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งพิลาทิสเรียนเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวียนๆกันน้ำหนักก็ลดลงมาตอนนี้เหลือประมาณ55คือกิ๊กจะบอกว่า สำหรับกิ๊กอะการจัดการเวลามันเป็นอะไรที่ทำให้ชีวิตกิ๊กมันเปลี่ยนจากหลังเท้าเป็นหน้ามืออะทุกคนเพราะอะไร อ่ะเดี๋ยวกิ๊กจะให้ทุกคนดูหน้าของลูกสาวกิ๊กดีๆนะคะคือเห็นไหมน้องอาจจะหน้าแบบแดงๆคือเขาเป็น Sturge-Weber syndrome ทุกคนคือคลอดออกมาก็แดงแป๊ดอย่างนี้เลยแล้วมันเป็นโรคที่ เราไม่สามารถเจอตั้งแต่ตอนอยู่ในท้องได้อะแล้วพอคลอดออกมาเจออย่างเงี้ยกิ๊กชีวิตกิ๊กเหมือนดิ่งลงเหวเลยอะจากชีวิตแบบ ดีๆลันลาจอยๆตอนมันดิ่งแบบดิ่งลงเหวไปเลยอะแล้วสิ่งอาการที่มากับโรคเขาอะค่ะคือปานพอปานมันไปโดนตาตาก็เป็นต้อพอปานมันไปโดนศีรษะสมองสองข้างเขาก็ไม่เท่ากันเนาะแล้วเอฟเฟกต์ที่มากับโรคเขาคือเขามีโอกาสที่จะชักได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นกิ๊กอะปล่อยตัวเละเลยคือน้ำหนักก็เลยแบบพุ่งพุ่งไปเกือบ70แล้วก็ไม่ทำอะไรเลยวันๆเลี้ยงแต่ลูกแล้วก็ประกบติดอยู่กับลูกเป็นเหมือนเสมือนกล้อง CCTV อะทุกคนนึกออกปะเพราะว่า กิ๊กกลัวว่าเขาอะจะชักแล้วไม่รู้ว่าเขาจะชักเมื่อไหร่คือเหมือนเขาสามารถชักได้ตลอดเวลากิ๊กก็เลยชีวิตก็เลยเละเป็นโจ๊กเลยตอนนั้นแล้วเหมือนพอมาถึงจุดหนึ่งอะค่ะ กิ๊กก็คิดว่าเออไม่เอาแล้วอะชีวิตแบบเนี้ยคือมันไม่โอเคอะมันไม่ไหวแล้วอะเออฉันไม่อยากเป็นคุณแม่ที่แบบต้องตัวติ่งแงกอยู่กับลูกตลอดไปแล้วก็ไม่ได้อยากมีสภาพแบบนี้อีกแล้วอยากกลับไปทำงานอยากมีชีวิตที่มันเป็นของตัวเองอะอยากกลับไปแบบผอมหุ่นดีจะทำยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมาจบที่การที่แบบว่าค่อยๆเรียนรู้และฝึกฝนตัวเองว่าทำยังไงถึงจะแบบมีเวลาไปทำอย่างอื่นได้ที่ไม่ใช่การเลี้ยงลูกอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยค่อยๆ turn ตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆจากเรื่องนี้เนาะเพราะฉะนั้นกิ๊กก็เลยแบบจะค่อนข้างหมกมุ่นกับเรื่องของการ <laughs> จัดการเวลาเป็นพิเศษซึ่งต้องบอกว่ากิ๊กอะได้ชีวิตทุกอย่างกลับคืนมาจากการฝึกจัดการเวลาและการจัดการข้อมูลจริงๆเหมือนกิ๊กก็ได้กลับมามีรูปร่างที่กิ๊กอยากจะได้จากการแบบลงตารางเป็น routine แล้วลูกกิ๊กตอนนี้ก็แข็งแรงสมบูรณ์ปกติเลยเพราะว่า ตั้งแต่ลูกเกิดจนถึงตอนเนี้ยค่ะกิ๊กไม่เคยผิดนัดหมอลูกเลยแม้แต่ครั้งเดียว กิ๊กกับครอบครัวไม่เคยผิดนัดหมอลูกเลยแม้แต่ครั้งเดียวคือลูกกิ๊กจะต้องมีทั้งหมอตาหมอสมองหมอเลเซอร์หน้าหมอระบบประสาทหมอพัฒนาการหมอฉีดวัคซีนมีประมาณ7-8หมออะกิ๊กไม่เคยผิดนัดหมอของลูกเลยแม้แต่ครั้งเดียวเพราะกิ๊กรู้สึกว่าคือกิ๊กอะพาน้องรักษาที่ศิริราชแล้วถ้าสมมติว่าคิวมันหลุดแต่ละครั้งอะมันเอากลับมายากมากทุกคนแล้วเพราะฉะนั้นตัวกิ๊กเองต้องมีวินัยในเรื่องของการรักษาลูกแบบสุดๆอะ เออจะไม่หลุดนั้นหมอเลยแม้แต่ครั้งเดียวลูกกิ๊กตอนนี้ก็เลยแบบ ปกติอะไรประมาณนี้นะคะ แต่อาจจะแบบออกไปข้างนอกอะไรหลายคนอาจจะเห็นเหมือนน้องยังมีแบบแดงๆที่หน้าเป็นปาน แต่ว่ารวมๆแล้วคือเขาก็ปกติเลย ไม่ได้ไม่ได้พิการไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งนั่นแหละเลยเป็นเหตุผลที่กิ๊กบอกว่ากิ๊กก็ได้ชีวิตทุกอย่างของกิ๊กกลับคืนมาจากการทำสิ่งสิ่งนี้เนาะอ่ะทุกคนคิดว่ากิ๊กฝึกเรื่องของการจัดการเวลามา กี่ปีคะ ตะกี้มีคนตอบมาหรือยังคะ พิมพ์แชทมาก็ได้นะคะ คุณบีม คุณเหมียว 10 ปี <laughs> ไม่ถึงนะคะ ไม่ถึง <laughs> ไม่ถึง 10 ปีนะคะ ประมาณ let's say ว่า 3 ปีแล้วกัน ก็คือตั้งแต่ลูกกิ๊กเกิดจนถึงตอนนี้เนาะ ไม่ถึง 10 ปีนะคะทุกคน ก็สิ่งหนึ่งที่กิ๊กอะต้องบอกทุกคนก่อนว่า มันไม่มีทางที่สิ่งที่กิ๊กสอนทุกคนในวันเนี้ย ทุกคนจะสามารถออกไปแล้วเป็น expert ในการ <laughs> จัดการข้อมูลการใช้ Second Brain การใช้ Notion อะไรใดๆทันทีได้เลย กิ๊กจะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันต้องใช้เวลานะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งเลยก็คืออย่าเขาเรียกว่าอะไร อย่ากดดันตัวเอง แล้วค่อยๆทำให้มันสม่ำเสมอไปเรื่อยๆทุกๆวัน บางวันไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไร แต่แบบอย่ากดดันตัวเองอะคนนึกออกไหม เพราะว่ากิ๊กมองว่าการฝึกฝนเรื่องอะไรแบบเนี้ย มันไม่ต่างอะไรกับการออกกำลังกายเลย แรกๆเราอาจจะยังทำได้ไม่ดี ทำได้ไม่คล่อง แต่ความต่อเนื่องระยะเวลาที่มันเหมาะสมและนานพอ มันจะทำให้เราเก่งในเรื่องนี้ขึ้นมาได้นะคะ โอเค อ่ะ คอร์สนี้เหมาะกับใคร เจ้าของธุรกิจที่อยากมีอิสรภาพทางด้านเวลา ทำงานน้อยๆแต่ได้ผลลัพธ์เยอะๆ มีใครเป็นตามนี้บ้างบอกกันมาได้นะคะ คนที่ต้องทำหลายๆอย่างพร้อมกัน แล้วก็รู้สึกกังวลกับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ตลอดเวลา มีใครเป็นบ้างไหม เคยเห็นมีมไหม แบบตัวอยู่ที่ทำงาน แต่หัวสมองคิดถึงลูก คิดถึงบ้าน คิดถึงทะเล คิดถึงการไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย แต่ บางทีอยู่กับลูกที่บ้าน แต่สมองคิดถึงกับเรื่องงาน สมองคิดถึงกับเรื่องการไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย มีใครเป็นแบบนี้บ้างไหมคะ ถ้ามีใครเคยเป็นแบบกิ๊กอะพิมพ์เคยเป็น ลองบอกกิ๊กมาได้ กิ๊กมั่นใจว่ามีคนเยอะมากที่แบบว่าตัวอยู่ที่หนึ่งอะแต่สมองกับจิตใจมันอยู่อีกที่หนึ่งอะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยเราจะต้องฝึกฝนกันด้วยเนาะ แล้วก็คนที่อยากทำธุรกิจเสริมหรืออยากทำอะไรบางอย่างแต่เริ่มไม่ได้สักทีไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน หรือว่าคนที่อยากประสบความสำเร็จให้ได้พร้อมๆกัน คุณอ้ำบอกเคยครับ ต้องมีคนเคยเป็นแบบนี้แน่นอนนะคะ แล้วก็คนที่อยากประสบความสำเร็จให้ได้พร้อมๆกันในทุกๆด้านของชีวิต อันนี้สำคัญนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน สุขภาพ หรือความสัมพันธ์ คนที่เข้ามาเรียนในคอร์สกิ๊กสิ่งแรกที่ต้องรู้เลยคือ กิ๊กไม่อยากให้ทุกคนน่ะเอาเรื่องการจัดการเวลาไปจัดการเวลาเพื่อให้ทำงานเยอะขึ้น นึกออกไหม คือสิ่งหนึ่งเลยคือเราต้องมีเวลาไปทำสิ่งที่มันสำคัญด้านอื่นๆในชีวิตด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราต้องได้ตรงนั้นไปด้วยเนาะ แล้วก็คนที่รู้สึกเหนื่อยตลอดเวลาแต่ไม่มีผลลัพธ์ เหมือนว่ายน้ำอยู่กับที่แต่ไปไม่ถึงฝั่งสักทีอะ เอามือตีน้ำไม่หยุดเลยแบบเหนื่อยมากเลยแต่แบบโอ้ฉันไม่ไปไหนเลยอยู่กับที่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะทำยังไงได้บ้างกับเรื่องนี้เนาะ วัตถุประสงค์ของคอร์สนี้นะคะ ก็คือหลักๆเลยคือบรรลุเป้าหมายใหญ่ของตัวเอง ใช้เวลาทำงานน้อยลงแต่มีผลลัพธ์ในชีวิตมากขึ้น จัดการตารางงานทุกอย่างได้อย่างมีประสิทธิภาพ และใช้ชีวิตอย่างมีพลังและมีความสงบสุขในใจ กิ๊กมั่นใจว่าถ้าทุกคนเอาเครื่องมือที่กิ๊กจะให้หลังจากนี้ทั้งหมดไปใช้อย่างต่อเนื่อง 30 วัน ตั้งใจทำการบ้านอย่างต่อเนื่อง 30 วันนะคะ ทุกคนจะได้ทุกข้อเนี่ยไปอย่างแน่นอน ถ้าไม่ได้ มาขอเงินคืนจากกิ๊กได้เลย กิ๊กยินดีคืนเงินให้ 100% ในกลุ่มคอร์สเรียนของกิ๊กตอนนี้มีคนอยู่น่าจะ 50 กว่าคนละ เพิ่งมีคนมาขอคืนเงินอ่ะ แค่คนเดียว แล้วคนนั้นอ่ะ <laughs> อันนี้กิ๊กเล่าให้ทุกคนฟังแบบตรงไปตรงมาได้เลยนะคะ ไม่ได้เป็นการเอานักเรียนมาเผานะ คือเราจะไม่บอกชื่อแล้วกัน นักเรียนคนนั้น รอบเรียนรอบสดรุ่นที่แล้ว นัด 9 โมงเรียนถึง 4 โมงเย็น เขาเข้ามาตอนบ่ายโมง แล้วเขาก็บอกว่าเขาเรียนไม่รู้เรื่อง แล้วเขาก็แบบพิมพ์มายาวมาก กิ๊กก็โอเค ไม่เป็นไร อ๋อ แล้วระหว่างทางกิ๊กจะถามตลอดนะ เข้าใจไหม ไม่เข้าใจถามได้นะ ตอบอะไรเงี้ย เขาก็ไม่ตอบอะไรมาเลย ซึ่งสิ่งหนึ่งที่กิ๊กอยากจะให้ทุกคนมีปฏิสัมพันธ์กับกิ๊กเยอะๆ มีปฏิสัมพันธ์กับคอร์สเยอะๆ เพื่อให้ทุกคนได้ไปอะค่ะ ไม่เข้าใจตรงไหนสามารถถามได้เลย แบบถามกิ๊กได้ตลอดเวลา แล้วมันก็ดีมากเลยที่เราอยู่กันด้วยจำนวนคนที่มันไม่มากเกินไปอะเหมือนใครมีอะไรจะได้สามารถถามกิ๊กได้ตรงๆตลอดเวลาเลย แล้วกิ๊กก็ยินดีจะตอบเนาะ แต่นักเรียนท่านนั้นหนึ่งคือ นัด 9 โมงเข้ามาตอนบ่ายโมง แล้วก็ไม่ตอบ อะไรสักอย่าง แล้วกิ๊กก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงจุดไหนทุกคนนึกออกไหมคะ แต่สิ่งหนึ่งแล้วอ๋อแล้วเขาก็ไม่ได้ทำการบ้านด้วย แต่สิ่งหนึ่งเลยก็คือกิ๊กก็คืนเงินให้เขา 100% กิ๊กแฟร์มากทุกคนเพราะฉะนั้น ถ้าใครที่เรียนแล้วไม่ได้ผลลัพธ์มาขอเงินคืนได้เลยนะคะทุกคน อันนี้กิ๊กแฟร์มากจริงๆ แต่นั่นแหละกิ๊กอะไม่ได้ไปที่ตัวเงินเนาะ คืออยากให้ทุกคนอะได้ผลลัพธ์จริงๆ เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่จะทำให้คุณ ได้ผลลัพธ์อะคือการไปลงมือทำ ถ้าสมมติคุณอ้วนแล้วคุณอยากผอมอะคุณจ้างเทรนเนอร์ที่โคตรเก่งแต่คุณไม่ลงสนามคุณไม่ออกกำลังกาย คุณก็ไม่มีทางผอม ทุกคนนึกออกไหมคือทุกเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราได้ เราต้องช่วยตัวเอง เราจะรอให้คนอื่นมาช่วยเราตลอดมันเป็นไปไม่ได้นะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดู part ถัดไป Overview คอร์สเรียนของเราคร่าวๆนะคะ ก็คือจะมีเรื่องของการ set goal Second Brain Parameter นะคะ แล้วก็ 10x Productive System แล้วก็จะมีสอนใช้ Notion ช่วงบ่ายนะคะ แล้วก็จะมีการฝึกเรื่องของ Deep Work กันด้วยนะคะ ซึ่ง Deep Work ก็จะมี 3 เรื่องหลักๆ ที่จะสอนค่ะ ก็มี Second Brain Time Blocking แล้วก็ Pomodoro นะคะอ่ะย้ำอีกทีว่าผลลัพธ์ขับเคลื่อนจากการลงมือทำ เพราะฉะนั้นย้ำว่ามีส่วนร่วมกับคอร์สเยอะๆเยอะๆที่สุด ไม่เข้าใจตรงไหนพิมพ์ถามได้ตลอดเวลา เปิดไมค์ถามได้เลยนะคะ ไม่มีอะไรผิดเนาะสร้างว่าในนี้ไม่มีอะไรผิดนะคะ สามารถเปิดไมค์ถาม พิมพ์แชทเข้ามาถามได้เลย ไม่ต้องกังวลนะคะ